สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถกระบะ 4 ประตูน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้ Mitsubishi Strada นะครับ รถปี 2003 2.5 ดีเซลนะครับ เปิดที่ราคา 115,000 บาทนะครับ ราคาเคลียร์เต็นท์เลยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่าในราคาแบบนี้ โปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ใครเน้นหารถใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ไปทดสอบทดลองขับดูตรวจสอบสภาพได้นะครับ แถวถนนกัลปพฤกษ์นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้น่าใช้ครับ เป็น 4 ประตูขึ้นลงสะดวกนะครับ ด้านหลังก็มีหลังคาให้นะครับ จะใช้เป็นครอบครัวอเนกประสงค์ ค้าขายเดินทางได้หมดครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมและความชอบนะครับใครสนใจเน้นให้โทรเจรจาไปต่อรองทดลองขับดูนะครับสภาพสวยครับ
ตอนที่ซื้อใหม่ออกห้างก็มี 1.4 ล้าน 5 ครับตอนนี้เหลือแค่นี้ครับ
เน้นเอาไว้ใช้งานถือว่าคุ้มครับ
139,000 บาทนะครับ คันนี้
ในราคาแสนต้นๆนะครับก็เจรจาต่อรองดูเลยนะฮะ
เรือนไมล์3 สีนะครับแล้วก็ Airbag ABS นะครับลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
ใครที่ หารถไว้ใช้งาน Strada มิตซูนี่ก็เป็นรถที่ทนทานอยู่แล้วครับใช้งาน
สำหรับใครที่กำลังสนใจและให้ความสนใจนะครับคันนี้จบได้จบเลยนะครับ
ไม่จุกจิกครับซ่อมตามอาการคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับสวยงาม
โทรหาคนขายได้เลยนะครับเครดิตดีครับขับส่งถึงบ้านท่านได้เลยนะครับ
ยางใหม่แม็กใหม่นะครับใช้ได้อีกยาวคุ้มเลยครับ
ผมการันตีให้นะครับเพราะว่าติดตามตั้งแต่เขาไล่ซื้อรถมาเนี่ยแหละครับแล้วก็เอามาเก็บมาทำมาดูแลนะครับ
ทดสอบขับได้นะครับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาไปก่อนนะครับ
ก็ไว้ใจได้เลยครับว่าคัดรถดีแล้วก็ดูแลสภาพก่อนขายครับฉะนั้น
นี่เลยนะครับข้อมูลก็ อาจจะต้องหาดูในอินเทอร์เน็ตใน YouTube นะครับ มีคนรีวิว
ก็ถ้าซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
แต่ถ้าใครอยู่สายกระบะอยู่แล้วเนี่ยครับจะเข้าใจเลยว่า
ยิ่งคันนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ
ส่วนของมิตซูเนี่ยราคามันเบาๆครับแต่คุณภาพมัน
ท่านจะได้ไปพร้อมยางใหม่และก็โช้คใหม่4 ต้นเลยนะครับต้องเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ
เกินราคาแน่นอนนะครับถ้าสนใจนะครับ เน้นให้ไปทดลองขับเจรจานะครับคันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับเขาจัดโปรโมชั่นเคลียร์เต็นท์นะครับ
คนขับนั่งสบายคนผู้โดยสารก็ นั่งสบายครับตัวนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้นะครับม่านหลังไฟฟ้าที่วางแก้วมานิดหน่อย
115,000บาทนะครับ เครื่อง 2,500 นะครับดีเซล แล้วก็เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ
แล้วก็มีแอร์ช่องหลังนะครับก็ทำให้เย็นทั่วถึงนะครับและแถมที่สำคัญนะครับเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะครับมีเซ็นเตอร์ล็อกแอร์แบ็ก ABS ครบครัน
สนใจจริงเน้นให้โทรนะครับ นี่นะครับสภาพสวยๆนะครับ ดูแลสีไว้สมบูรณ์ ยางใช้งานได้อีกนานครับ คุ้มแน่นอนใครเน้นหาใช้งานคันนี้ถ้าสนใจ
สะดวกสบายปลอดภัยสูงสุดนะครับคันนี้ให้แอร์แบ็กมา 4 ลูกนะครับ
โทรเลยนะครับขอบคุณครับ
ลองมาดูกันนะครับว่าจะสวยถูกใจ